สวัสดีค่ะเพื่อนๆ FC วันนี้ช่องตะวันรัศมีLifeStylesนะคะ เราได้มีโอกาสมาอำเภอจอมพระนะคะเพื่อนๆ FC วันนี้ก็เลยจะถือโอกาสพาเดินเที่ยวตลาดเย็นอำเภอจอมพระนะคะ หรือตลาดน้อยนั่นเองนะคะเพื่อน เดี๋ยวเราพาไปชมกันเลยค่ะ ไปเลยค่ะ ตอนนี้เรา อยู่หน้าตลาดน้อยนะคะ ตลาดเย็นนะคะเพื่อน เดี๋ยวเราไปดูว่าตลาดอำเภอจอมพระกับตลาดที่สุรินทร์ จะมีอะไรที่ เหมือนกันไหม ไปดูเลยค่ะ โอเค นี่ก็จะเป็นกุ้งสดนะคะ กุ้งสดที่จอมพระเราก็มี290 280ก็พอๆกันนะคะ แล้วก็260สวัสดีค่ะแม่
ค่ะ
สวัสดีค่ะ จำหนูได้วะเนาะ
จำได้ได้ยินเสียงก็จำได้แล้วโอ้
อ๋อจำได้เลย
ทำไมได้มาทำงานสายนี้ล่ะ
อ๋อหนูทำ YouTube ค่ะแม่
ในยูทูบ
จ้าหนูทำ YouTube ได้ปีกว่าแล้วจ้ะ
ได้เดินสายร้องเพลงไหม
ไม่ค่ะ เพราะว่าอายุเยอะแล้วก็เลยทำ YouTube อย่างเดียว ถ้ามีคน จ้างไปก็ไป <laughs> ถ้ามีคนเชิญไปก็ไปแม่ เป็นยังไงอยู่จอมพระเรา
สบาย
ไม่เดี๋ยวนี้ไปอยู่เมืองแล้วนะไม่ได้อยู่จอมพระนะหนูนะ
ย้ายไปอยู่นู่นได้นะ
จ้ะไปอยู่2 ปีแล้ว
ไปอยู่ขายของแล้ว
จ้ะแล้วก็ทำ YouTube อย่างเดียว เดี๋ยวนี้แม่มาขายกุ้งบ่
ตอนนี้เลิกลอตเตอรี่มาขายกุ้งแล้ว
อ๋อเลิกลอตเตอรี่มาขายกุ้งนะคะ เลิกจากลอตเตอรี่มาขายกุ้งโอเคนะคะแม่ โอ้แล้วมีอันนี้มีข้าวโพด
นานแล้วเนาะไม่ได้เจอกัน
จำได้เหรอจำเสียงก็ได้
จำได้สิ
ค่ะ
ลูกสาวเขาไม่ได้ขึ้นมาบ้าน
แม่น้องไปอยู่ไหนเดี๋ยวนี้
น้องเขาไปเป็นพยาบาลที่
อ๋อเหรอคะ ไปนะคะแม่
จ้า
แล้วข้าวโพดขายยังไงครับ
50 บาท
ขายเพื่อนอันนี้ ข้าวโพดถุงละ50นะคะก็จะมีหน่อไม้ไปนะแม่
จ้า
อันนี้คือตลาดบ้านแอดเองนะคะ ตลาดอำเภอจอมพระนะคะเพื่อนก็จะมีข้าวโพดต้มแล้วก็ มีดอกไม้ขายเหมือนในเมืองนะคะ ขายราคาเท่ากัน ก็จะ มีโรตีนะคะเพื่อน โรตี ก็ร้านขายผลไม้ ไปโทษด้วยจ้ะ
ผลไม้จ้า
โอเค มีเห็ดด้วย
ใหญ่
มะม่วงอะไรคะนี่
เยอะเสวยใหญ่
เขียวเสวยใหญ่นะเพื่อน เห็นไหมคะ อันนี้ก็จะเห็ดไข่ เจอคนบ้านเจ้าของแล้ว อันนี้จ้า เป็นยังไงเนี่ยเนาะขายของยังขายอยู่คือเก่าสบายดี จ้าไปอยู่เมืองตั้งหลายปีเหรอ2 ปีเหรอ
ไปไหน เห็นหนายางก็เตือนเนาะ
จ้าไป
ไม่ใช่นักร้องคนไหน
อยู่ใน YouTube นี่แหละค่ะ
อ๋อว่าจะไปมีคอนเสิร์ตมีหยังธรรมศาสตร์นะ
อ๋อยังค่ะ คนแก่แล้วก็
ว่าจะไป ว่าจะไปยางขายขาซานนะไป
ยัง
เอาไปไหนนะ
ว่าจะไปขาซานเนาะ
อันนี้ก็จะเป็นเห็ดนะคะเห็ดผึ้งขมใช่ไหม
ได้กุ้งผมเห็ดกุ้งป่า
ถุง เท่าไหร่คะนี่
50 บาทจานละ 50 บาท
ถุงละ 50 มีน้ำยานางมีเหมือนที่สุรินทร์นะคะเนี่ย ไข่นางฟ้าด้วย มีไก่มีไข่นางฟ้านะคะเพื่อนซีเดี๋ยวเราไปต่อนะคะตลาดใหญ่ อันนี้คือข้างหน้าตลาดน้อยสุรินทร์เอ้ยตลาดน้อยจอมพระนะเพื่อน จะออกสุรินทร์อยู่เรื่อยเลย
ไม่มีเลย
นี่ค่ะ จอมพระก็จะมีลอตเตอรี่เหมือนกันสวัสดีค่ะ จำได้ไหมเนาะจำได้ไหม
จำได้ค่ะจำได้
รวยรวยนะคะรวยรวยนะคะจำได้นะคะ โอเค
มายังไงคะ
มานี่แหละค่ะมาทำข่าวอำเภอจอมพระค่ะ มาทำข่าวจอมพระ มาธุระแต่เร็วได้มาทายจอมพระ เป็นจังไรล่ะซุมื้อนี่
จ้าสบายดีอยู่จ้าแต่เศรษฐกิจบ้านเฮาก็จังซี่ล่ะป้าเอ้
สบายดีเนาะ ไปอยู่เมืองได้นี่
ย บ่
จ้ะบ่ได้อยู่บ้าน
บ่จะพบเห็นเนาะ
จ้ะ ก็จะมีลอตเตอรี่นะคะข้างหน้าก็จะมีดอกไม้นะคะ เจ้าเนื้อไรบ่นั่น จำบ่ได้ โอ้ยจำไหนเนี่ยกับใครนะ
สมัยก่อนขายยาคูนะคะ แล้วก็มาเป็น นักร้อง
ว่า
จ้าแล้วก็มาทำข่าว
พรุ่งนี้วันพระนะคะอันนี้ก็ตลาดดอกไม้ตลาดจอมพระนะคะก็จะวางดอกไม้ไว้ตรงนี้นะคะ ผ่านมาออกจากสุรินทร์มาก็ตลาดนี้ก็จะอยู่ถึงประมาณ2 ทุ่มนะคะเพื่อนก็จะอยู่ดึกเหมือนกันนะคะเข้ามาก็หาซื้อได้ในตลาดก็จะมี ผลไม้นะคะยังวางไม่จบนะคะ อันนี้วันเสาร์ มันก็จะมีปลา เดี๋ยวเราไปทักป้าใหม่ก่อน อันนี้ผักนะคะ เดี๋ยวเราให้เดินนะคะเดินในตลาดนะคะ ช่อง YouTube สวัสดีค่ะ มาจากช่องตะวันรัศมีนะคะเป็นสิจำหนาอะไรอยู่มั้ง ป้าไหมไม่ได้มาบอก
ใครนะคะ
ป้าไหมไม่ได้มาขายบอก
ไหมไม่มาขายแล้วค่ะ
แกให้ลูกมาขายแทนบอก เพื่อนอันนี้ก็จะเป็น ผักนะคะ แล้วก็จะมี ไก่ต้มน้ำปลานะคะ อยู่ฝั่งนี้อาหารถูกนะคะเพื่อน สวัสดีค่ะขออนุญาตหน่อยด้วยจ้า นี่ก็จะเป็นไก่ น่ากินไหมคะเพื่อน ไก่ร้านนี้ทานประจำนะคะ สวัสดีจ้า ไม่เห็น YouTube แล้วขอทายแล้ว นี่ก็จะเป็นขนมนะคะเพื่อน แล้วก็ฝั่งนี้ เดี๋ยวเราเดินดูตลาดนะคะค่อยกลับสุรินทร์นะคะ อันนี้ร้านคุณนิดนะคะ ร้านน้องสาวข่อยสวัสดีครับ ร้านน้องค่ะ เอ้ย น้องนิดสวัสดีจ้า ค่ะแวะมาเด้อค่ะแล้วใครมาจอมพระก็มา ลูกชิ้นนำชัยนะคะเพื่อนๆนี่ร้านน้องสาว สวยไหมน้องสาวแอดสวยไหม นี่ <laughs> ลูกหนาลูกใหญ่นะคะเพื่อนก็จะขายลูกชิ้นอยู่ตรงนี้ก็จะเป็นอาหารฝั่งนี้ก็จะเป็นอาหารสำเร็จนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นอาหารสำเร็จนะคะเพื่อน FC นี่ค่ะมาตลาดจอมพระก็แวะตลาดน้อยเขาปิดจังม่วงละ ปิด2 ทุ่มนะคะ ตลาดน้อยจอมพระก็จะปิด2 ทุ่มนะคะ มีอาหารสำเร็จรูปอยู่สองฝั่งเลยนะคะ ไม่แพงนะคะ ก็จะมีต้มยำนะคะ มี ทำร้อนๆเลยนะคะ อันนี้ก็จะปลาย่างปลาย่างเจ้านี้อร่อยนะคะ เพราะว่าทานประจำ สวัสดีค่ะ ป้ามีไปอยู่เมือง แล้วก็มาทำ YouTube ด้วยนี่ จ้าพอดี
เห็นเดินตลาดนะ
ใช่จ้า แม่สวัสดีค่ะ หนูเฮ็ด YouTube แม่เพื่อนก็มา รู้จักน้องๆก็ทักค่ะไม่ได้มานานเลยเนาะ ก็มานะคะ ตลาดน้อยก็มาลงถึง2 ทุ่มนะคะเพื่อน ลงสุรินทร์ ผ่านสุรินทร์มาก็ จะไปที่อื่นก็แวะซื้อกับข้าวที่ตลาดจอมพระค่อยไปที่อื่นนะคะ ก็จะมีขนมจีนนะคะ ขนมจีนมีปลาทูนะคะกับข้าวตรงนี้35 บาทนะคะ FC 35 40นี่นะคะ มานะสวัสดีค่ะ
มาไลฟ์สดเหรอคะ
ค่ะมา ถ่าย YouTube พอดีได้เข้ามาบ้านจอมพระก็เลยมาถ่ายแม่ถ่ายตลาดบ้านเฮาเนี่ยว่ารีวิวตลาดอื่นหลายแล้ว แต่อยากรีวิวตลาดบ้านเจ้าของเนี่ยไปอยู่เมืองแล้วแม่ จ้ะไปอยู่เมืองแล้วอยู่หมู่บ้านไทยสมุทรบอค่ะบอเฮ็ด YouTube อย่างเดียวเลยนี่ อยู่ช่องตะวันรัศมี LifeStyles ค่ะ เฮ็ด YouTube อย่างเดียวแม่ อันนี้ก็จะเป็นอาหารนะคะ คุยกับแม่นะ ที่รู้จักกันก็ว่าไม่ได้มาสุรินทร์นานแล้ว อันนี้ก็ร้านพี่หมวยนะคะ ก็จะขายผลไม้นะคะ มีกับข้าวแม่สวัสดีค่ะ มาจากสุรินทร์เนี่ยนี่มาหอดเมืองมาจอมพระ อันนี้ก็ร้านนั้นแม่นะคะก็ขายดีนะคะเพื่อน นี่ เป็นผลไม้เจ๊หมวยนะคะ อันนี้ก็จะร้านขายหมูนะคะ สวัสดีค่ะน้องสาวสวัสดีจ้า โอเคค่ะอยู่ทำ YouTube ค่ะ
ซื้อเนื้อหมูได้นะคะ
จ้ามา อ้าวโปรโมทได้เลยค่ะได้เต็มที่นะคะ
เนื้อหมูเนื้อวัวนะคะแล้วก็มีเครื่องสำอางด้วยต้มเนื้อด้วยค่ะ
ร้านน้องมีเครื่องสำอางมีต้มเนื้อมีเนื้อหมู เนื้อวัวนะคะเพื่อนๆอันนี้ก็ขายปลีกส่งเนาะ ก็มีเครื่องสำอางก็ยังตั้งร้านไม่เสร็จก็มีนะคะเพื่อน ค่ะวันนี้ ฝากช่องตะวันรัศมี LifeStyles ด้วยเด้อ ขอบคุณมึง <laughs> ทำ YouTube ค่ะ เพิ่งจะได้ ไม่ได้เพิ่งมาเพราะว่าอยู่เมือง ก็ถ่ายแถวเมืองโปรโมทตลาดแถวเมือง ก็เกี่ยวกับท่องเที่ยววันนี้ก็มามีโอกาสได้มาจอมพระก็เลยรีวิวจอมพระบ้านเราเนาะ ค่ะอันนี้ก็แวะได้นะคะเพื่อนถึง2 ทุ่มเนาะ ร้านก็เปิดตั้งแต่กี่โมงนะหนู
บ่าย 3ถึง 2 ทุ่มค่ะ
บ่าย 3ถึง 2 ทุ่ม ก็แวะมานะคะเพื่อนก็ จะเข้าท่าตูมหรือผ่านตรงนี้ก็ออกจากเมืองมาที่ อยู่ติดโลตัสตัวสุรินทร์ ตลาดจอมพระมี โลตัสมี DIY มี อะไรนะ ค่ะ อ๋อค่ะมีเยอะแยะเลยนะคะเพื่อนค่ะโอเคค่ะขอบคุณค่ะน้อง นะคะ ค่ะเพื่อนๆ FC วันนี้ช่องตะวันรัศมีไลฟ์สไตล์ก็พามาเดินตลาดน้อยจอมพระนะคะ ตลาดเย็นนั่นเองนะคะเพื่อนๆ FC เราก็หวังอย่างยิ่งว่าเพื่อนๆ FC ก็คงจะ ได้ชม คลิปของเราก็คงจะถูกใจไม่มากก็น้อยนะคะเพื่อนๆ FC ถ้าผ่านมาก็แวะได้นะคะ ตลาดน้อยก็จะเปิด 15 นาฬิกาถึง 2 ทุ่มก็มีทุกอย่างนะคะเพื่อนๆให้บริการมีห้าง โลตัส DIY แล้วก็ CJ More นะคะเพื่อนก็เปิดห้างทั้ง3ห้างแล้วก็เซเว่นหลายแห่งเลยนะคะเพื่อนๆ ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะที่ให้การสนับสนุนช่องตะวันรัศมีไลฟ์สไตล์ด้วยดีเสมอมา เราก็ต้องขออวยพรให้กับเพื่อนๆ FC ทุกคนทุกท่านนะคะ มีความสุขความเจริญปรารถนาสิ่งใดสมความมาตรปรารถนา ทุกคนทุกท่านทุกประการนะคะ เข้ามาชมคลิปของเราอย่าลืมนะคะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ ช่องตะวันรัศมีไลฟ์สไตล์ของเราด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้เราก็ขอตัวลงไลฟ์เพียงแค่นี้นะคะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะขอให้ทุกคนโชคดีนะคะสวัสดีค่ะ